เย็นนี้ผมมาอยู่ที่ถนนออชาร์ดเป็นถนนย่านช้อปปิ้งของสิงคโปร์ ผมอยู่หน้าสถานทูตไทยครับสถานกง สถานเอกอัครราชทูตไทยนะครับประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์ ก็แปลกมากที่เห็นต้นกล้วยนะ อยู่บนถนนออชาร์ดนะครับ เป็นอาคารที่พื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับ บนย่านธุรกิจที่สำคัญนะครับ มีผู้รู้บอกว่าอาคารนี้ ที่ดินนี้นะครับซื้อตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะ ก็ วันนี้ผมจะมาคุยถึงวิธีการนะครับ 5 อย่าง ที่ทนายใหม่ จะเตรียมการสำหรับ การหา ลูกความนะครับ อย่างแรกนะครับ สร้าง network เครือข่ายของคนรู้จักให้ได้ก่อนเนาะ ถ้าเราพยายามสร้าง network คนรู้จักนะครับให้ได้ ว่าเรามีบริการอะไรนะครับ เราก็ บอกกับเขาได้เนาะว่าเรามีบริการอะไรบ้างนะครับเราเชี่ยวชาญด้านไหน คนเหล่านี้นะครับสมาชิกครอบครัว เพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อนร่วมชั้นเรียนก็จะ แนะนำให้กับเรา ว่าเราเป็น ทนายความที่เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับผมแล้วเราก็จะสามารถมีลูกความได้ อย่างที่2นะครับก็ให้ โลกรู้ครับโดยทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ให้โลกรู้ว่าเราเป็นคนที่ เป็นทนายความที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ก็โดยผ่านการมี ตัวตนในโลกออนไลน์ครับ Facebook นะครับ LinkedIn YouTube ทุกคนต้องมีนะ แล้วก็ในกลุ่ม Facebook นะครับจะมีกลุ่มต่างๆเนาะ ที่เขา ต้องการความเห็นทางกฎหมายนะครับเราก็ไปตอบไปให้ความเห็นทางกฎหมายครับ นี่ก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่3ครับ การมีส่วนร่วมในชุมชน การมีส่วนร่วมในชุมชนเนี่ยก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้คนในละแวกชุมชนของเรารู้จักเราครับ ลองดูครับว่ามีกิจกรรมอะไรนะครับ มีอะไรที่เราจะสามารถ ให้ความช่วยเหลือในชุมชนได้นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการหนึ่งอีกวิธีที่จะทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นครับ อย่างที่4ครับ เราต้อง เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะ เราต้องตีตลาดครับ ด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะเลย เช่นด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้านกฎหมาย ธุรกิจนะครับหรือด้านกฎหมายครอบครัว เพราะว่าเมื่อเราเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะพยายามสร้าง การตลาดจากตรงนั้นนะครับแล้วก็เราก็จะสามารถ มีคนรู้จักมากขึ้นจากตรงนั้นได้ ซึ่ง ผมได้กล่าวว่าในคลิป อื่นๆใน channel ของผมเนาะว่าวิธีการที่เราจะทำยังไงให้เรารู้ว่าเราจะควรจะเชี่ยวชาญด้านไหนนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่เห็นว่าได้ผลนะครับ คือผมใช้ Google Map ครับ Google Map เนี่ย มันจะมีช่องให้คนเข้ามา แสดงความคิดเห็นกับบริการของเราได้ครับ ให้ 5 ดาวนะครับ กับเราได้ ผมคุยกับผู้จัดการโรงแรมเนาะ ท่านหนึ่งที่ซิดนีย์ ท่านให้ความคิดเห็นว่า ถ้าใคร5 ดาวนะ เขาจะรีบให้พนักงานโรงแรมติดต่อกลับเลย ให้ไวคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> ไอ้จาก5 ดาวที่เขามีเนี่ยเขาได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ผมไปดูนะแกมีรีวิวเป็นพันเลยนะครับ ซึ่งผมก็พยายามบอกกับ ลูกความนะครับที่ผมทำงานด้วย ว่า ช่วยรีวิวให้หน่อยได้ไหมนะครับ ก็ มีลูกความที่รีวิวให้เองด้วยโดยไม่ต้องบอกนะครับบางคนก็น่ารักถ่ายรูปด้วยแล้วเราก็พยายามไปตอบในรีวิวตรงนั้นครับ เพราะว่าเวลาเขาหาทนายที่จะมาทำคดีนะครับ เขาจะดูจาก Google Map เนาะแล้วเขาก็จะเห็นว่า คนนี้นี่ มีคนรีวิวนะครับเป็น พยานได้ว่าทนายคนนี้ทำงานได้ดีนะครับ อันนี้เป็น 5 ข้อง่ายๆในการเริ่มที่จะหาลูกความคนใหม่นะครับ ใครที่มีประสบการณ์อย่างไรลองมาแชร์กันดีไหมครับ ใส่ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ